สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้เป็นเช้าที่สดชื่นแจ่มใสมากเลยค่ะทุกคน วันนี้หนูจะพามา ล้อมกระเบื้องล้อมทุ่งนั่นเองค่ะ กระเบื้องล้อมทุ่งนั่นเอง เพื่อที่จะเตรียมปล่อยปลาทั้งหมด 3,000 ตัวนะคะ แล้วก็ ปล่อยกบด้วย ปล่อยปลาก็คือประมงเขา มาอบรมใช่ปะแล้วเขาก็แจกปลาค่ะทุกคนแจกปลาตะเพียนกับปลาทับทิม เอ้ยไม่ใช่ ปลาตะเพียนกับปลานิลนั่นเองค่ะ แต่ตอนที่มาปล่อยปลาหนูไม่ได้ถ่ายไว้น่าเสียดายมาก แต่ตอนปล่อยกบก็มาถ่ายไว้อยู่ แต่ว่า เป็นกบแค่ไม่กี่ตัวนะคะ เพราะว่าออกหาจับตอนฝนตกนั่นเองค่ะ ได้กบได้อึ่งมาไม่กี่ตัวค่ะ เอามาปล่อยไว้ ตอนปล่อยปลาพอดีคุณแม่มาปล่อยหนูก็เลยไม่ได้มาด้วยไม่ได้ถ่ายด้วยเลยเสียดายมากค่ะ นี่ค่ะเราก็จะล้อมกระเบื้องล้อมโอ้โหทั้งหมดนี้ใช้ประมาณ 300 กว่าแผ่น โอ้โห 300-400 เลยอะประมาณ 400 แผ่น แบบรอบรอบทุ่งเนี้ย โอ้โหกระเบื้องเราแบบซื้อมาจากหลายที่มากแล้วก็แต่ละที่ราคาแตกต่างกันมากเลยค่ะทุกคน อันที่ว่าราคาแพงกว่าจะสวยกว่าไม่ใช่เลยค่ะนี่ค่ะอันนี้ราคาแพงกว่าคนอื่นแต่ก็คือขี้เหร่ไม่ <laughs> ก็คือมันไม่สวยเลยอะแต่อันที่ราคาถูกซื้อมาในราคา15 บาท เป็นกระเบื้องสีแดงอย่างสวยอย่างหนาเลยอะแต่ราคาถูกกว่าอันนี้คือแต่อันนี้เราสั่งจากใน Facebook นะคะ ส่งฟรีจากอุดรแต่ราคาแผ่นละ25 บาท ส่งฟรีก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่แต่ ก็พูดถึงตามราคาอันราคาแพงแต่ขี้เหร่เสียดายเนาะแต่เราซื้อตามบ้านได้ราคา15 บาทหรือ20 บาทแต่ก็แบบหนาๆสวยๆเลยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนอกนะคะอันนี้ พอดีถ่ายไปแล้วมี คุณลุงในหมู่บ้านแหละรถเขาติดนะฝนตกไงรถเขาติดก็เลยมาจ้างรถไถที่เราขนกระเบื้องมานะให้ไปลากรถให้นั่นเองค่ะ นี่ค่ะรอบๆก็จะประมาณนี้เลย แต่บรรยากาศวันนี้คือแดดไม่ออกเลยเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะคะวันนี้ก็ครึ้มๆทั้งวันอีก นี่ค่ะ แต่ตอนเสร็จแล้วหนูก็เสียดายมากเลยหนูไม่ได้ถ่ายไว้แต่ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีตอนที่หนูมาปล่อยกบค่ะ
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาปล่อยน้องกบอบกัน เมื่อวานปล่อยปลาไปแล้วปลาตะเพียน <laughs> เอ็งถ่ายใกล้ไปเปล่า มาวะ
อ้าวก็ปล่อยไปตอนนั้นแหละ
หยุดก่อน stop your
นี่แหละค่ะทุกคนวันนี้หนูจะมาปล่อยกบอบๆนั่นเองค่ะ ก็คือกบที่
มาค่ะ
เราจับจากฝนตกอันเมื่อคืนนั่นเองนะคะ
เป็นกบที่จับตอนฝนตกนะคะเดี๋ยวจะมาปล่อยไว้
ได้ประมาณ 4-5 ตัวแหละ แล้วก็รวมอึ่งด้วยเนาะ
เนี่ยเราล้อมกระเบื้องมาแล้ว มาปล่อยเลย โอ้ ไปไปไป ไปสิไม่ไปหรอ มีทั้งอึ่งมีทั้งกบนะคะ อ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วน้องไปแล้ว ไหนเนี่ยมีหอยเชอรี่ด้วย หอยเชอรี่ มองเห็นไหมหอยเชอรี่
สีทอง
สองตัวหรือเปล่า ใช่ไหมเจ๊ น่าจะสองตัว